แบบนี้
เออนี่ถ้ายางเกิน2 ปีไปมันไม่อยู่พี่
ไม่อยู่เหรอ
ถ้ายางเกินนะ
อ๋อ
เพราะว่ามันจะแทงมันแผลใหญ่มากกว่าเดิมมันก็จะซึมออกเอง
โอ้ยไปเสียบที่ไหนมาเนี่ย แสดงว่า จริงๆแล้วไม่ต้องแทงใช้อย่างนี้ก็ดีกว่าใช่ไหม
ถ้ามันหลุดมันก็ซึมอะพี่
<laughs> สึบใช่ไหมโอเค
ถ้าอยากซื้อดีก็ต้อง steam อะพี่
steam เนาะ
เพราะว่ามันแผลเล็กใช่ไหมแล้วก็ขยายปุ๊บ ถ้าเวลาแทงเข้าไปถ้ายามันเกิน2 ปีปุ๊บมันก็จะซึม
ซึม
ใช่ ซึมตรงนี้ไป
มันมีที่ไหนทำ steam
ถ้าของพี่อ่ะ
ไม่รู้
ถ้าถอดยางแก้มยางมันจะขาด
แก้มยางขาดเลย
เนี่ยมันแข็งพี่
อ๋อมันแข็ง
คือยางเกิน2 ปีไปเวลาเรา steam เนี่ยแก้มยางมันจะแข็ง
อ๋อ
เพราะว่ามันดีคนละอย่างถ้า steam เนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกัน
อ่า
แต่ว่าตอนแกะนี่แหละ
แก่มันอะ จะใส่กลับไม่ได้
แก้ม มันใส่ได้แต่ว่าแก้มจะขาดเวลาถอด
อ๋อ
คือพวกแก้มยางพวกอะไรมันแข็ง
อ๋อเข้าใจแล้ว
ครับคือถ้ายางเกิน2 ปีไปปุ๊บเนี่ยพวกเนื้อยางพวกอะไรมันแข็ง
แสดงว่าอย่างนี้ดีกว่า
ถ้าอย่างนี้มันก็ดีกว่าแต่ว่าถ้ามันซึมมันก็จะค่อยๆซึม
อ๋อโอเคอะไร เดี๋ยวต้องไป
ถ้ามันไม่อยู่นะ
เดี๋ยวไว้ไปหายางเปลี่ยนใหม่ ไว้ต้องหาติดรถไว้สักชุดละ
ลาซาด้าเป็น
ลาซาด้า
เขาก็พวกนั้นเขาก็เก็บไว้แล้วก็มีเครื่องตัวลมตัวนึง
อืม อืม อ่า
ลมไหมพี่
อ่า32
แล้วถอยหลังไปนิดนึงนะพี่
โอเคครับ
ถอยไป2 นิ้ว
จัดไป
ล้อเดียวใช่ไหม
อ่าผมเห็นพอดีล้อเดียว
มันแบนเหรอกับเพื่อนเหรอ
อ่าไม่แบนพอดีมันจอดแล้วก็
รถมันหาย
ผมก็มองมาเอ้า เห็นพอดีไม่รู้ตำตั้งแต่เมื่อไหร่
เพราะพวกนี้ถ้ามันตะปูไม่หลุดมันจะค่อยๆซึมพี่
อ๋อ
มันไม่ออกเลยแต่ว่าถ้าตะปูหายน่ะออกหมดเลยผมคืนเดียว
คืนเดียว โอเค
แล้วถอยหลัง
ครับผม